สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะสอนเด็กๆเรื่อง หน่วยการสื่อสารนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ แล้วจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปอ่านคำคล้องจองพร้อมกันเลยค่ะ คำคล้องจองก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูทีละวรรคนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว นอกจากเด็กๆนะคะ ได้อ่านคำคล้องจองก๊อกก๊อกไปแล้วนะคะ คุณครูยังมีท่าทางประกอบคำคล้องจองด้วยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทำพร้อมกับคุณครูเลยค่ะถ้าก๊อกก๊อกก๊อกนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ ใครเปิดประตู เอ๊ะ อะไรคะเด็กๆ แอด รีบเปิดมาดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหู ยาว ก๊อกก๊อกก๊อก แอด ใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกมาดู อะไรคะเด็กๆ เจ้าจระเข้ฟันยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารคำคล้องจองโดยทำท่าทางประกอบนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ความหมายของการสื่อสารกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะการสื่อสารนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2รูปแบบนะคะ รูปแบบที่1นะคะ คือการสื่อสารทางเดียวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการสื่อสารทางเดียวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โดยการส่งข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะมีผู้รับเพียงฝ่ายเดียวนะคะเด็กๆนั่นก็ได้แก่เช่น การดูโทรทัศน์นะคะแล้วก็การดูวิทยุนั่นเองนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้ฟังนะคะฟัง ผู้ส่งสารมาโดยการที่เราไม่ได้สนทนาแต่เราเป็นผู้รับฟังนะคะรับฟังอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเองค่ะแล้วรูปแบบที่2นะคะก็จะเป็นการสื่อสารด้วยกัน2ทางนะคะคือการ ส่งข้อมูลนะคะส่งข้อมูลข่าวสารนะคะ โดยการใช้โทรศัพท์คุยกันนะคะแล้วก็ การเรียนหนังสือแล้วก็การประชุมนะคะการสื่อสารด้วยกัน2ทางเนี่ยเพราะว่านะคะเราได้เห็นหน้ากันแล้วก็ได้พูดคุยสื่อสารกันนะคะเด็กๆนั่นก็คือความหมายของการสื่อสารนั่นเองค่ะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะคุณครู จะให้ครูโยนะคะเล่านิทานให้เด็กๆฟังเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูโยจะมาเล่านิทานเรื่อง ลูกหมูสามตัวนะคะ แม่หมูตัวหนึ่งมีลูกหมูอยู่สามตัว เธอเลี้ยงลูกๆอย่างดี จนลูกๆเติบโตได้อย่างเต็มตัว วันหนึ่งแม่หมูได้บอกกับลูกหมูทั้งสามตัวว่า ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเองได้แล้ว ลูกหมูทั้งสามตัวจึงพากันไปสร้างบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งจะใช้ฟางสร้างบ้าน เพราะคิดว่าใช้ฟางสร้างง่ายที่สุด ลูกหมูตัวที่สองใช้ไม้สร้างบ้าน เพราะจะได้สวยที่สุด ส่วนลูกหมูตัวที่สามใช้อิฐในการสร้างบ้าน เพราะว่าจะได้บ้านที่แข็งแรงที่สุด ทุกตัวก็แยกย้ายกันไปสร้างบ้าน โดยที่ลูกหมูตัวที่หนึ่งใช้เวลาในการสร้างไม่นานนัก และในเวลาต่อมา ลูกหมูตัวที่สองก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกัน ในขณะที่ลูกหมูตัวที่สามยังคงต่อก้อนอิฐทีละก้อนทีละก้อนด้วยความอดทนและขยันแข็งขัน ในที่สุดบ้านอิฐก็สร้างเสร็จ แม้ว่าจะช้าที่สุดก็ตาม และในวันหนึ่งมีหมาป่าเกเร เดินผ่านมาที่บ้านลูกหมูทั้งสามตัว มันหยุดอยู่ที่บ้านฟางของลูกหมูตัวที่หนึ่ง แล้วก็สูดลมหายใจแล้วก็เป่าออกมา จนทำให้บ้านฟางพังทลายหมดเลย ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงต้องรีบวิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สองเพื่อที่จะไปอยู่ด้วยในบ้านไม้หมาป่าก็ยังเดินตามมาที่บ้านไม้ จากนั้นมันก็สูดลมหายใจแล้วก็เป่าออกมา ทำให้บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง ปลิวพังทลายหมดเลย หมูทั้งสองตัวจึงต้องรีบวิ่งไปที่บ้านของลูกหมูตัวที่สามเพื่อที่จะไปซ่อนและอาศัยอยู่กับลูกหมูตัวที่สามจากนั้นหมาป่าก็ยังเดินตามไปที่บ้านอิฐ แล้วมันก็สูดลมหายใจ เป่าออกมา แต่ว่าบ้านอิฐก็ไม่พังทลาย บ้านอิฐแข็งแรงมาก หมาป่าก็เป่าอีกหลายครั้ง แต่บ้านอิฐก็ยังไม่พังทลาย มันจึงตัดสินใจลงไปในปล่องไฟ ลูกหมูทั้งสามตัวจึงต้มน้ำให้เดือด พอมันลงมาก็ตกลงไปในอ่างน้ำ มันก็เลยวิ่งหนีออกไป เพราะว่าโดนความร้อน จากนั้นมันก็ไม่กล้ามาอีกเลย จากนั้นลูกหมูทั้งสามตัวก็อาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านอิฐหลังนี้อย่างมีความสุข
ค่ะเด็กๆคะเป็นไงบ้างคะ เด็กๆได้ฟังนิทานกับครูโยไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าที่เด็กๆได้ฟังนิทานไปเป็นการสื่อสารทางไหนคะทางเดียวหรือว่าสองทางคะ คุณครูให้เวลาเด็กๆตอบนะคะ ที่เด็กๆได้ฟังนิทานจากครูโยไปนั่นก็คือการสื่อสารทางเดียวใช่ไหมคะคือการส่งข้อมูลข่าวสารไปยังผู้รับอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เด็กๆคะเด็กๆลองไปเล่านิทานให้คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่เล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะแล้วเด็กๆก็ลองสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะว่าเด็กๆใช้การสื่อสารทางไหนทางที่1หรือว่าทางที่2คะ ถ้าเด็กๆฟังนิทานเล่านิทานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับคุณพ่อคุณแม่ตอนที่เด็กๆได้ฟังนิทานด้วยนะคะส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องอะไรคะเด็กๆความหมายของการสื่อสารใช่ไหมคะการสื่อสารก็จะเป็นข้อมูลสื่อสารต่างๆไปยังผู้รับผู้ส่งใช่ไหมคะแล้วก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามานะคะก็จะแบ่งออกด้วยกันเป็นกี่ทางคะสองทางหรือ2รูปแบบรูปแบบที่1ก็เป็นทางเดียวแล้วก็รูปแบบที่2ก็จะเป็น2ทางรูปแบบที่1คืออะไรคะทางที่เด็กๆได้ดูทีวีดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะแล้วทางที่2ล่ะคะเด็กๆคือการเด็กๆได้คุยโทรศัพท์สนทนาใช่ไหมคะหรือการที่เราได้เรียนหนังสือพูดคุยกับผู้คนเยอะแยะมากมายนั่นก็คือการสื่อสาร สองทางนั่นเองค่ะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะคุณครูขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ